ค่ะก็ชื่อวิลาสินีเทพเทียนนะคะ มาจากบริษัทสยามไบโอไซแอนซ์ค่ะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ มาอบรมหลักสูตร Gas Analyzer ค่ะ การวิเคราะห์ก๊าซ สถาบันมาตรเป็นสถาบันที่ได้การรับรองอะค่ะ แล้วก็เรื่องการวิเคราะห์แก๊สก็มีที่สถาบันมาตรที่เดียว ได้รับข่าวสารการอบรมมาจากเว็บไซต์ของสถาบันมาตรค่ะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ที่ส่งมาตามอีเมลที่เราลงเป็นสมาชิกไว้ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้นำเอาความรู้ที่อบรมมาค่ะ ไปสานงานต่อค่ะ